ครับสวัสดีครับมาอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งนะครับ
กระดิ่ง
นี่
วันนี้จะไป หาอะไรนะเอาเบาะครับ เอาเบาะเจ้าร็อกกี้นะครับ
เข้ามาเอาวันนี้เหรอ
เขาไม่พี่ตินให้เอาใส่วันนี้ให้ ไว้ให้จานโอใส่
นี่คมบ่
อืมไป ไม่ไกล
นี่มากับน้องนนท์กับพี่ตาลนะครับสามคน นี่หมูกระทะร้านนี้ก็อร่อยนะ
นะ
เนี่ย
อันเนี้ย
ครับ ไออะไรนะจันจันนี่แหละ
เย็นจันทร์นะ
ครับ
อันนี้มันเชียงเดือนแล้วมันเป็นอะไรเป็นกงอะไรนะ
กงอะไรนี่เนี่ย
กงแก้ว
คงแก้วครับนั่น
น่ะต้องซาเล้งจอดไหม ไหนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ครับ ให้บอกไปเขียวๆ
ตรงไหนฝั่งนู้นนะ โอ้
นี่โกสโน
โรงเรียนกศน
อืม
ไม่เอาไหมอะไปได้มั้ง
เนาะ พี่ตาลส่งขอหมายเลขบัญชีแกด้วยเลย ส่งให้พี่ติน
เออบอกหกล้อเลยอ่ะ พอไม่ได้บัญชีอ่ะโอนโอนผ่านบัญชี
เราส่งให้พี่ตินเนี่ย มาเอาเบาะนะครับ สวยมากครับ ตอนนี้เอาเจ้า คันแรงของเรามานะครับ น้องชมพู <laughs> นี่ครับร้านทำเบาะ สวยครับ ใครจะทำเบาะก็มาที่ร้านนี้ได้ครับ โอ้สวยเนาะ แจ๋ว ไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตินแกโอนให้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตุ๊กแกโอนมาให้นะมา
ครับ อึ๊บ ได้เบาะเจ้าร็อกกี้แล้วครับ
ใส่เลยบ่
สวยงามเลย
ใส่ไปให้ตัวมั้ง ไปดูก่อน วันนี้มันอะไร
เรือไอ้พุทธ
ไม่ต้องใส่เดี๋ยวตะโอมาใส่มั้ง
ไป ใส่ก็ใส่แป๊บเดียวเอ๊ะแค่ใส่แต่ตัวเป็นคนถอดเนาะ
บอก เราไม่รู้ว่าน็อตมันอยู่ตรงไหนเนาะ
น็อตตรงไหน ใส่ก็ตอนเขามาก็ยังใส่ทัน
อืม
มันพูดแล้วนะ
อันนี้วันพุธ
แสดงว่าเขามาพรุ่งนี้
ครับ
ขนาดรถพัน ของเบาะตกแรง
<laughs>
<laughs> ไปถึงหายแล้วยับ
แล้วขับแล้วไม่ชินเลยว่ะเพราะนั่งรถพิชูแล้วมาขับรถเนี่ย
อันนู้นเตี้ยเนาะ
เออแล้วมันนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วที่พอนี้มันแบบสูงมากเลย
เออ นั่นแหละ
สวยเนาะแกทำได้สวย
เขาเก็บเขาเก็บเนียนเขาเก็บทรงมันได้เนาะ
เนียน
อืม
เก็บทรงเบาะได้สวย
อันนี้ถ้าเอามาให้แกหุ้มแกหุ้มได้ไหมนะ
ได้ได้หมดทุกอย่างเบาะครับอะไรที่เป็นหนังอ่ะเนี่ยในรถอย่างเงี้ยแกทำได้หมด
บ่ อืม
พี่ปั้นปั้นไหมให้มันเป็นเคอร์กี้เลย สวยเลย
เออทรงแบบรถซิ่งนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
มันนั่งยากไง
ไม่ยากก็ปั้นให้เขาปั้นเอาเบาะเดิมมาปั้น
เข้าเข้ารูป
อ๋อ
แล้วมันจะนุ่มเลยมันจะไม่เหมือนเราซื้อเบาะซิ่งเนาะไปต่างเนาะ
อืมเบาะซิ่งมันบาง
มันจะนุ่ม
โอ้เบาะซิ่งมัน
แข็ง
ทรมานอ่ะ
แต่ถ้าเราปั้นมันจะได้ทรงแล้วมันจะสวย
เลยไปเลย
อืม
มันจะสบายด้วย ถ้าพี่ชู remap เสียงงี้แล้ว
ถึงบ้านแล้วครับแป๊บเดียวครับไปเอาเบาะ
เอ๊ะมาโกคันนี้เนาะ
ที่เนี่ยจอดไว้อย่างเงี้ยเนี่ย
พอแล้ว
ไม่มีอะไรเลยนั้นเนาะจอดทิ้งไว้
เปล่าประโยชน์
อืม อึ๊บ สวยไหม สวยอยู่เก็บอันนี้ได้ แต่ตัวนี้มัน
ละเอียด
อืม
เบาแต่เนี่ยเฉพาะที่ปลิวนะ
ครับ
อันนี้น้องยกต้องยกทั้งชุดไปเนาะ หัวสปริงเนาะ
อู้ ไม่ได้ถอดตัวนี้เนาะ
อืมมันได้หนัก
สวยอยู่ เนี่ยครับผมจะเอาไปทำแบบหนังแบบนี้แหละ
มันสะอาดได้เวลาทำความสะอาด
มัน ครับ เวลา รถผมมันจะเป็นรูรูลงเป็นในเบาะนั้น
เป็นกำมะหยี่
ครับ
เป็นกำมะหยี่หรือเป็นหนัง
ไหน
รถอยาก
ของผมมันเป็นไอ้แบบนิ่มๆอ่ะ ฝุ่นมันโคตรเกาะเลยพี่
เป็นมันกำมะหยี่นะเป็นเหมือนสักการะ
ครับ
มันต้องไปหุ้มแบบนี้
ไม่หุ้มไม่ได้หรอกฝุ่นติดเลย
เอ่อแล้วก็ต่ำตึกเนี่ย
ครับ
วินจะไอ้นี่ แกจะทลายคลิป
<laughs> ไม่ ไม่
เฮ้ยขอเพลงแบบสี่พันล้านวิวแบบลิขสิทธิ์แรงๆเลยแกจะถ่ายคลิป
เออเออ เสียบอย โอ้ เสียบอยอยู่บนรถนะครับ หลับแล้วมั้งนี่ เปิดพัดลมนอนครับ ครับสำหรับทริปนี้ก็เจอกันทริปหน้านะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ก็วันนี้ก็ ไม่ได้ทำงานอีกเหมือนเดิมนะครับก็ พักผ่อนตามอัธยาศัย นี่ก็ วงก็อยู่โน่นครับครับสวัสดีนะครับ ฮัลโหลครับ ครับผม ครับผม